ดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ เด็กๆก็ได้มาเรียนรู้กับคุณครูน้อยอีกครั้งนะคะ เรายังเรียนรู้หน่วยโควิด สิบเก้า กันอยู่นะคะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สามแล้วนะคะที่เด็กๆจะได้เรียนรู้กันนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องวิธีป้องกันโควิด สิบเก้า กันนะคะ วันนี้นะคะคุณครูน้อยก็มีเพลงมาฝากเด็กๆนะคะเดี๋ยวเด็กๆนะคะมาฟังเพลงไปพร้อมกับคุณครูน้อยนะคะเด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายได้ตามจินตนาการเลยนะคะเรามาฟังเพลงกันเลยค่ะวันนี้เราจะมาในเพลงใส่หน้ากากไว้ปลอดภัยจากโควิด พร้อมแล้วเราไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
เมื่อครั้งที่มีโควิดระบาดพวกเรามาใส่หน้ากากกัน มาใส่หน้ากากกัน มาใส่หน้ากากกัน มาใส่หน้ากากกันแล้วพวกเราจะปลอดภัย เมื่อครั้งที่มีโควิดระบาดพวกเราต้องอยู่ห่างกันก่อน รักษาระยะห่าง รักษาระยะห่าง รักษาระยะห่างแล้วพวกเราจะปลอดภัย เมื่อครั้งที่มีโควิดระบาดพวกเราต้องหมั่นล้างมือไว้ อย่าลืมล้างมือนะ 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 แล้วพวกเราจะปลอดภัย เมื่อครั้งที่มีโควิดระบาดพวกเราต้องใส่หน้ากากไว้ มาใส่หน้ากากกัน มาใส่หน้ากากกัน มาใส่หน้ากากกันแล้วพวกเราจะปลอดภัย
จากจากในเนื้อเพลงนะคะเด็กๆเราจะปลอดภัยจากโควิดได้เราต้องมีอะไรบ้างคะ แมส เจลแอลกอฮอล์หรือสเปรย์แอลกอฮอล์และที่สำคัญเราต้องรู้จักการเว้นระยะห่าง นะคะเด็กๆเด็กๆคะคราวนี้นะคะเด็กๆเรามาเรียนรู้เรื่องวิธีการป้องกันโควิด สิบเก้า พร้อมกันเลยค่ะ วิธีการป้องกันโควิด สิบเก้า หนึ่ง สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าทุกครั้งที่ต้องพบปะผู้คน สอง หมั่นล้างมือด้วยสบู่ให้ถูกวิธี สาม หลีกเลี่ยงการนำมือมาสัมผัสบริเวณใบหน้า ปาก จมูก และดวงตา เพราะจะทำให้เชื้อโรคโควิด สิบเก้า เข้าสู่ร่างกายได้ สี่ ควรหลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีผู้คนแออัด ห้า เว้นระยะห่างจากผู้อื่นอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร หก ตรวจวัดอุณหภูมิในร่างกาย เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆปฏิบัติได้เพียงแค่นี้ ก็สามารถปลอดภัยจากเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ได้แล้วนะคะ บูรณาการด้านวิชาการนะคะ ภาษาไทยวันนี้นะคะ เด็กๆคะ เด็กๆสังเกตคำนี้นะคะ เด็กๆออกเสียงตามครูน้อยค่ะ หน้ากากอนามัย อีกครั้งค่ะ หน้ากากอนามัย เด็กๆคะ เด็กๆมาช่วยคุณครูน้อย เติมพยัญชนะที่หายไปหน่อยนะคะเด็กๆคะ คำนี้นะคะ มีหอหีบ นอหนู สระอา ไม้โท แล้วก็ขีด สระอา กอไก่ ออ่าง ขีด สระอา มอม้า ไม้หันอากาศ ขีด เอ๊ะ เด็กๆคะ คำนี้พยัญชนะตัวใดหายไปคะเด็กๆ คุณครูน้อยมีให้เด็กๆเลือกนะคะ กอไก่ บอใบไม้ ออ่าง นอหนู สอเสือ ยอยักษ์ ช่วยคุณน้อยเลือกเลยค่ะ ติ๊กตอก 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 ตัวอะไรบ้างคะ กอไก่ นอหนู ยอยักษ์ คำนี้จะอ่านว่า หน้ากากอนามัย เก่งมากค่ะเด็กๆ คำศัพท์ภาษาอังกฤษวันนี้นะคะ คำว่า mask เด็กๆคะ เด็กๆมาสะกดกับคุณครูน้อยค่ะ M A S K mask แปลว่าหน้ากากเก่งมากค่ะเด็กๆ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะ คำว่า mask มีอักษรใดเป็นตัวแรกคะ ตัว M A S K ตัวไหนคะเด็กๆ ตัว M นั่นเองค่ะเด็กๆ เก่งมากค่ะเด็กๆ คณิตศาสตร์วันนี้นะคะ เด็กๆ เรามาเรียนรู้ตัวหนังสือนะคะศูนย์ถึงสิบกันนะคะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ มาสะกดกับคุณครูน้อยค่ะ สออูนอศูนย์ หอนออึกงอหนึ่งไม่เอกหนึ่ง สอองอสอง สออามอสาม สออีสีไม้เอกสี่ หออาหาไม้โทห้า หออกกหก จอเอกดอเจ็ด ปอแอดอแปด กอเอาเกาไม้โทเก้า สออีบอสิบ เด็กๆเรามาทบทวนอีกครั้งนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เก่งมากค่ะเด็กๆเด็กๆทบทวนได้จากหนังสือแบบหัดอ่านเลขอาราบิกเลขไทยได้นะคะ กิจกรรมในวันนี้นะคะให้เด็กๆนะคะเตรียมหนังสือคณิตวิทย์ คิดสนุก พร้อมกับดินสอยางลบเรามาเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ ให้เด็กๆนะคะเปิดไปที่ หน้าห้านะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะการเปรียบเทียบจำนวน เด็กๆมาดูคำสั่งนะคะ นับจำนวนไข่ในรัง ฟังคำถามแล้วกากบาททับคำตอบที่ถูกต้องเด็กๆดูในกรอบสี่เหลี่ยมใหญ่นี้นะคะมีแม่ไก่ มีไข่กี่ฟองกันนะเด็กๆเรามานับไข่ ในรังกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เด็กๆจำไว้นะคะแม่ไก่ มีไข่อยู่ทั้งหมดหกฟองเรามาดู ข้อหนึ่งนะคะเด็กๆมาฟังคำสั่งนะคะ ไข่ รังไหน มีจำนวนมากกว่าไข่ของแม่ไก่ รังที่หนึ่งนะคะเด็กๆเรามานับสิคะมีทั้งหมดกี่ฟองหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดรังที่สองนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกรังไหนคะ รังที่หนึ่งนั่นเองเด็กๆก็กากบาทไปนะคะ อ่าเราก็ฝึกเขียน ต่อไปนะคะ ข้อสองนะคะ ไข่รังไหน มีจำนวนน้อยกว่า ไข่ของแม่ไก่ อ่ะน้อยกว่าหกนะคะอ่ะเรามานับก่อนนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่ะรังที่หนึ่งมีเจ็ดฟอง รังที่สองนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รังที่สองมีห้าฟองรังไหนคะเด็กๆรังที่สองเด็กๆก็กากบาทนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อสาม ไข่รังไหน มีจำนวนเท่ากับ ไข่ของแม่ไก่ แม่ไก่เด็กๆจำได้ไหมคะมีจำนวนหกฟองเรามาดูรังที่หนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก รังที่สองนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราก็เขียนเลขห้าไว้ค่ะ รังไหนคะที่มีจำนวนเท่ากับไข่ของแม่ไก่ รังที่หนึ่งคือหกฟองเด็กๆก็กากบาท เด็กๆก็จะได้แบบนี้นะคะ คลิปนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้แล้วนะคะวิธีการป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ เด็กๆยังจำได้ไหมคะมีอะไรบ้างนะสวมแมส หมั่นล้างมือบ่อยๆล้างด้วยเจลแอลกอฮอล์มีสเปรย์แอลกอฮอล์ไว้ฉีดพ่นตามสถานที่ต่างๆที่เราไปสัมผัสก็ฉีดสเปรย์พ่นก่อน เพื่อจะได้ฆ่าเชื้อโรคและอีกอย่างหนึ่งนะคะเด็กๆเด็กๆพูดคุยหรือพบปะผู้คนให้เด็กๆเว้นระยะห่างอย่างน้อยประมาณหนึ่งเมตรนะคะเด็กๆแล้วเด็กๆก็จะปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะน้อยก็ไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะ